โอ้ยเพื่อนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย โอเค อ่าเติมก่อนเลยนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพ่อหนุ่มโอ้โหแล้วเพื่อนก็อยู่อีกที่นึงกำลังค้นของอยู่สุดยอดเลยนี่อ่ะ อืม ฮะโอ้โหจะจะโหนสลิงมาเนี่ย เอาจริงถามจริงนี่ไงนี่ไงโหนสลิงนี่ไงนี่ไงเนี่ย ร่วงไปดิ โหนี่ก็โหนมาสามคนเลย หนีออกเทนหนึ่งตัวมาเด็มาเด็มาเด็มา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 เด้มาเด้มาเด้ ยังไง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 อ่ะโอ้โหโลทองด้วยนี่ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวานะไปดู pro player มานะครับผม โอเคขึ้นมาแล้วอุ้ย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 นี่นี่นี่เพี้ยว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 อ่าเป็นไงล่ะหนุ่มโอ้ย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 วงบีบวงบีบวงบีบ ไปสไลด์ลงไปข้างล่างกลางฮิชิว โอเค น่าจะไหวนะเพื่อนนะสองคนสองลุมหนึ่งนะเออ เฮ้ยเติมชิวแป๊บ เฮ้ยเชี่ยระเบิดเอ้า นี่เหลือสองตี้อะเนี่ย อะไรวะ